ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็จะพามาชมงานที่ยากที่สุดในการทำรถแห่ครับผมครับสิบล้อหกล้อยังไม่ยากเท่าไอ้นี่ครับผมไอ้นี่ถือว่าเป็นงานที่ยากมากใช้เวลานานมากครับผมจากแค่ตระกูลสิบล้อผมใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนก็สามารถรันตัวถังออกไปแล้วครับแต่ตัวนี้ครับใช้เวลาถึงเดือนถึงสองเดือนในการทำตัวถังแต่ละคันมาชมกันว่ามันคืออะไรครับผมครับไป นี่ครับไอ้เส้าสองตัวนี้ครับผมผมบอกเลยว่าทำยากมากสำหรับรถแห่ปิกอัพแต่ละคันครับความยากมันคืออะไรครับผมครับมันไม่ใช่แค่หมวกอย่างเดียวสำหรับรถแห่ปิกอัพแต่ละคันตอนนี้เห็นไหมครับยังมีไฟกั้นหน้าขึ้นมาครับแค่ตีโครงตัวนี้ครับช่างก็ใช้เวลาเป็นวันไปแล้วครับเนี่ยตีโครงกรอบไฟครับใช้เวลาเป็นวันไปแล้วสำหรับตัวนี้ทำให้โจทย์ตัวนี้มันยากขึ้นไม่ตีโครงไม่ได้มันไม่ทันสมัยครับเราต้องตีโครงขึ้นมาเพื่อความทันสมัยของมันข้างหน้าหัวข้างบน จะทำเหมือนแต่ก่อนบิ๊กบิวไม่ได้ครับเห็นไหมครับมีการโมดีไซน์ครับแต่ละคันแล้วก็ออกแบบดีไซน์ไม่เหมือนกันครับผมครับคันนี้รถแห่จังหวัดเลยครับผมครับตอนนี้มีออเดอร์กับเราทั้งหมดสามสิบคันครับก็กำลังเร่งทำแต่ละคันแต่ละคันให้ลูกค้าเพราะว่าโอ้ทำยากมากครับผมเป็นฟังก์ชันที่ยากมากครับผมสำหรับรถแห่แต่ละคันนะครับตู้หมุนอีกครับรถแห่ไปครับเห็นไหมครับ นับประตูใส่กันเลยครับประตูมากกว่ารถสิบล้ออีกครับผมเขาบอกเลยครับประตูแต่ละจุดแต่ละจุดครับเพราะว่าเราใส่เยอะเพื่ออะไรครับเพื่อจุด service ลูกค้าครับเวลาเครื่องมีปัญหาเข้าถึงระบบได้ทุกอย่างประตูเลยเยอะครับทำให้งานเราช้าลงครับประตูแต่ละประตู ไม่ว่าใหญ่เล็กใช้เวลาทำทำเท่ากันแล้วก็ระยะเวลาทำเท่ากันค่าแรงเท่ากันอีกต่างหากสำหรับแต่ละจุดครับผมครับคันนี้เห็นไหมครับตู้หมุนก็ยังมีตู้หมุนครับนี่ ช่างก็กำลังทำตู้หมุนเลยครับนี่คันนี้เห็นไหมครับก็ยังมีตู้หมุนอีกนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ คันนี้ครับนี่ช่างกำลังมุดขึ้นมาครับผมครับ นี่ครับพื้นที่ก็แคบด้วยการรับน้ำหนักก็ต้องแข็งครับผมครับ นี่ครับดูเหล็กที่เราใช้กันครับผมครับการค้ำการรับน้ำหนักครับถือว่าเราให้ความสำคัญมากเพราะว่าน้ำหนักถือว่าหนักมากรถแต่ละคันครับดูเหล็กเราใช้ครับเส้นใหญ่ขนาดนั้นไว้เป็นการดามไหมครับการดามแล้วดามขึ้นมานี้ด้วยครับเพื่อซับน้ำหนักให้มันได้สมดุลมากที่สุดสำหรับรถแต่ละคันครับผมครับคันนี้ก็ถือว่าหนึ่งคันครับจังหวัดเลยครับตัวนี้ช่างเราก็กำลังทำตู้หมุนครับทำตู้หมุนครับข้างล่างแล้วก็เป็นวงเดียนครับเอวงเดียนครับนี่ ข้างบนครับก็เป็นเขาอย่างก็ลืมแล้ว ข้างบนนี่ยังก็ ข้างบนแล้วก็บูทครับบูทตัวขนาดห้านิ้วที่เราใช้ครับผมถือว่าเราให้ความปลอดเราให้ความสำคัญมากครับสำหรับการทำรถแห่และหนึ่งจุดครับที่ผมอยากบอกที่ผมวางแผนตอนแรก ครับคือเหล็กตรงนี้ครับผมครับนี่เหล็กตรงนี้ครับ บางบางที่อาจแค่ตู้หมุนออกไปครับแต่ตู้หมุนส่วนมากที่ผมคำนึงถึงก็คือข้างบนครับเวลาเราวิ่งครับมันจะสะบัดครับผมเราเลยใส่ฝาข้างตัวนี้เข้ามาเสริมด้วยครับเพื่อช่วยน้ำหนักข้างบนครับไม่ให้สะบัดเวลารถวิ่งครับนี่หนึ่งจุดครับที่ให้ความสำคัญมากครับทางด้านตู้หมุนเพราะว่าเวลารถวิ่งครับมันอยู่อย่างนี้นะครับเหล็กครับผมไม่ใช่ว่า จอดอยู่เฉยครับทำให้น้ำหนักมันเทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับเราเลยคำนึงถึงความปลอดภัยทุกอย่างครับผมครับเป็นไงบ้างครับผมบอกเลยว่า ยากมากสำหรับรถแห่ปิกอัพแต่ละคันแต่ละคันครับผมครับ ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายและยากหนึ่งครับรถขนาดเล็กครับผมแต่เราต้องการพื้นที่การใช้งานที่ใหญ่ครับผมและฟังก์ชันที่เต็มเหมือนรถหกล้อสิบล้อรถแห่ใหญ่ครับผมครับคันนี้เป็นการออกแบบเห็นไหมเวทีที่เราแบบไปครับสามเมตรห้าสิบสำหรับเวทีข้างบนครับทำให้การเล่นสดเล่นอะไรสบายมากขึ้นพื้นที่เยอะมากขึ้นครับตู้เบสเราก็วางแบบ cardioid ครับผมครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเล่นสดเยอะมากขึ้นครับสำหรับรถแห่แต่ละคันครับผมครับโอเคครับฝากไว้คันนี้จังหวัดมหาสารคามครับคันนี้จังหวัดเลยครับเจอกันเดือนนี้โป๊สีพร้อมส่งแน่นอนครับผมคุณครับผม